อาสวักขยาวหัง โหตุ ขอผลแห่งทาน ที่ข้าพเจ้าให้ดีแล้วหนอ จงเป็นเครื่องกำจัด อาสวะกิเลส ออกไปจากใจ ของข้าพเจ้าด้วยเถิด กราบนิมนต์คณะสงฆ์รับบิณฑบาต
ตอนนี้สาธุชนกำลังมา รอใส่บาตร
ก็ บาตรของพระอาจารย์นะคะ ก็ ถวายดอกไม้นะคะ แล้วก็ถวายปัจจัยนะคะ พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า สัปปุรุษย่อมให้ทาน คือพระหรือน้ำที่สะอาดประณีต
หัน รับภัตตาหารญาติโยมลูกหัน
ตามดังสมควรอยู่เป็นนิจ แด่ผู้ประพฤติพรหมจรรย์ ซึ่งเป็นสิ่งอันเที่ยง
ค่อยๆเดินไป
สำหรับผู้ให้เครื่องบริโภคนั้น ได้ชื่อว่า ให้ฐานะทั้งห้าประการแก่บัณฑิตทั้งหมด ดังต่อไปนี้คือ ให้อายุ ให้วรรณะ ให้สุขะ ให้พละ และให้ปฏิภาณ ผู้ให้ก็ย่อมได้รับฐานะห้าประการนั้นด้วย บุญเท่านั้นที่เป็นที่พึ่งของพวกเราทั้งหลาย นะคะก็ขอเรียนเชิญทุกท่านนะคะได้น้อมใจนำของตักบาตรนะคะ ที่ท่านได้เตรียมมาอย่างประณีตนั้นนะคะ ได้น้อมนำขึ้นมาตักบาตรแด่ ภิกษุสงฆ์นะคะ แล้วก็สามเณรนะคะ ซึ่งสามเณรภาคฤดูร้อนนะคะ ก็ได้ประจำอยู่ที่นี่นะคะ ก็ด้วย แรงแห่งบุญแรงแห่งศรัทธา ของสาธุชนทั้งหลายนะคะ ที่ได้ดูแลนะคะ ได้อุปถากเนาะ พระพุทธศาสนานะคะ
ครับสำหรับวันนี้ก็เป็นรูปแบบที่ยังอยู่ช่วง ของ การ บวชพระก็บวชสามเณรบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนเติมธรรม นะครับวันนี้ก็มีญาติโยมมาโดยเฉพาะวันนี้เป็นวันสำคัญทางพุทธศาสนา นะครับวันที่ 8 เมษายน 2566 แรม 15 ค่ำเดือน 4 เดือน 4 พอดี หนึ่งวันคือเป็น เดือน 5นะครับถ้าญาติโยมยังมีกำลังใจหลั่งไหลมาให้กำลังใจลูกเณรนะครับทั้ง66 รูป วันนี้ เป็นทำบุญตักบาตรขนมนมเนยข้าวสารอาหารแห้งบะหมี่มาม่าปลากระป๋อง
ดูลงเอาไหม จับรถ มันสิตก
นะครับก็ขอให้ทุกท่านได้มีเจริญด้วยธรรมเจริญด้วยบุญ นะครับทำบุญไว้ชั้นใดบ่เสื่อมจนเกิดชาติหน้าเมื่อป่าสู่สวรรค์ สามเณรทั้ง66 รูปนะครับสามเณรคือเหล่ากอแห่งสมณะ จากยุวะเป็นพุทธประเสริฐศรี ด้วยศรัทธาเป็นทุนหนุน tv เข้าพิธีบรรพชาน่าชื่นชม สามเณรคืออภิชาติบุตรแท้มีศีลสูงกว่าพ่อแม่บุญสะสม สร้างความสุขแก่ญาติมิตรทิพปารมณ์ อยู่ในร่มธรรมะพระศาสนาพระศาสดา วัดศรีอุดมบ่มนิสัยให้ได้ผล เสริมมงคลธรรมรังสีทวีค่า เป็นบุญยิ่งเมื่อลูกหลานได้บรรพชา ขออนุโมทนาสาธุเถิด
สาธุ สาธุ สาธุ
วันนี้ก็มีผู้นำนะครับหลายๆชุมชน นะครับที่เห็นตอนนี้มีผู้นำวัดประชาสมบูรณ์ก่อนนะครับคดีพรพรโชติและก็ผู้นำทางฝ่ายบ้านคำเจริญสุข
ก็ขออนุโมทนา
ท่านเป็นพรที่คำ และที่จะเห็นทางด้านพระธาตุโบสถ์พระโกศลครับวันนี้ทางคณะกรรมการหมู่บ้านคณะกรรมการหมู่บ้านและก็ผู้นำชุมชนผู้หลักผู้ใหญ่วันนี้มา จะเทพื้นครับซึ่ง เป็นทุนส่วนหนึ่งจากงานพระป่าสามัคคีนะครับซึ่ง แต่ละท่านนะครับที่มานะครับโดยทางฝ่ายท่าน คุณตาสมัยคุณตาล้อมกับท่านสทชัยนรงค์นะครับแล้วก็ผู้นำผู้ใหญ่แดงมากเลย บ้านลูก อันนี้ก็เป็นนะครับ ครับ
คอยกันดูแลนะคะให้กำลังใจลูกเณรนะคะ ลูกเณรทั้ง66รูปนะคะก็จะอยู่ที่นี่
ครับอาจารย์สายที่ วันที่ 22 เมษายน
ค่ะ ขอให้กำลังใจนะคะ มาเบิ่งมาแยงค่ะ ซอยกันนะคะ โดยเฉพาะช่วงนี้อากาศร้อนนะคะ อากาศร้อนหลาย
ท่านประธาน อสม. ออกมานะครับ เอาน้ำมานำบ่ท่านครับดี โอ้ ท่านท่องดี อาจท่องดี
มีฝนเทียมจะดีเลยเนาะ
ครับ มันร้อน
ถ้ามีฝนเทียมจะดีมากเลย
โดยเฉพาะวันนี้วันที่ 8 เมษายน ทางกรมอุตุนิยมว่าวันที่ร้อนที่สุดในปีนี้
ใช่แล้วค่ะ เพราะฉะนั้นลูกเณรเนี่ยห้ามอยู่ในห้องนะลูก ครับ ให้ออกมาข้างนอกนะคะ
จะห่างไกลจากที่น้ำแข็งเด้อ เศร้าจะโรค มันจะเป็นโรคเนี่ยก็สโตรก
ฮีทสโตรก
ฮีทสโตรก
แต่ก็อย่าทานน้ำเย็นมาก
ครับ
ทานน้ำเย็นมาก เพราะว่าอุณหภูมิร่างกายมันสูง อ๋อ แล้วเราทานเย็นลงไปตัดอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ยังมีญาติโยมที่กำลังเดินทางมาอยู่นะครับ ซึ่งตามกำหนดการก็เวลา 9 นาฬิกา วันนี้อาจจะเร็วก่อนเวลาไปหน่อย
ค่ะ เป็นวันพระนะคะ
ครับ เป็นวันพระ ทำ
นิมนต์ลูกเณรนะคะ นิมนต์สามเณรนะคะ ได้รอญาติโยมก่อนนะคะ อย่าพึ่ง อย่าพึ่งแล้วเด้อ แต่ยังอยู่ดอกค่ะหน่อย เอาต้น เอาทั้งต้นเลยค่ะ ทั้งต้นเลยค่ะหน่อย อ๋อ ทั้งต้นเลยค่ะ
ครับ เริ่มเลย
ค่ะ เชิญ เชิญเดินทั้งหมดเลยค่ะ
แต่จ้าเด้อ ลูกเณร
ลูกเณรจ้าๆ นะคะ ลูกเณร
แต่ลูกเณรก็มาจากหลายๆ โรงเรียน
ใช่ค่ะ
มีโรงเรียนอะไรบ้างครับคุณครู
โรงเรียนจากทางพิบูลมังสาหารก็โรงเรียนอนุบาลพิบูลมังสาหารนิภาวิทยากรนะคะ 14 รูปนะคะ แล้วก็โรงเรียนบ้านท่าทีธรรมชนูปถัมภ์ที่มาจากพิบูลนะคะ แล้วก็โรงเรียนเทศบาล 1 บ้านโพกลางค่ะ
ครับ แล้วก็อำเภอสิรินธรก็มีโรงเรียนไทยรัฐวิทยา 87 ค่ะ โรงเรียนนิคมสร้างตนเอง 2 โรงเรียนบ้านห้วยไฮ
ค่ะ โรงเรียนบ้านคันเปือย มีบ้าน
ไทยรัฐ ไทยรัฐ
นะคะ
ไทยรัฐ
โรงเรียนไทยรัฐวิทยา 87 นิคมสร้างตนเอง 1
ค่ะ
โอ้ วันนี้ท่านผู้นำ โอ้ ลืมผู้นำทั้งหมดอยู่บนนั้นเห็น
ทางบ้าน
ท่านพิธีรัตน์นะครับ พิธีรัตน์ พวงสวัสดิ์นะครับ พร้อมท่านผู้ช่วยนะครับ ทั้งสองผู้ช่วย
มีสามเณรบ้าน